มาแล้วครับ แอบไปเห็น คลิปมานะครับ ก็คลิปเรื่องสวดจักรพรรดิก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ ใน TikTok ใน ช่องทางต่างๆ ช่องทางโซเชียลนะครับ มีคลิปคลิปหนึ่งนะครับ เป็นการตัดคลิปที่หลวงตาตอบเรื่องการสวดนะครับ ผู้ถามถามว่า แผ่ คืออะไร และต้องพูดอย่างไร หลวงตาก็ เมตตาตอบว่า ก็นะโมพุทธายะ จึงขออนุญาตมาขยายความมาพูดถึงเรื่องนี้กันสักเล็กน้อยนะครับ จากคลิปคลิปนี้นะครับ คลิปคลิปนี้มันมี สิ่งที่ บ่งชี้อะไรได้บางอย่างนะครับ ว่าคงจะมีคนจำนวนไม่น้อย ที่ไม่เข้าใจเรื่องการแผ่นะครับ เพราะว่าคำถามของ ของคนคนนั้นนะครับ บอกว่าการแผ่ คืออะไรและต้องพูดอย่างไร คือการแผ่ไม่ใช่ การพูดนะครับ แล้วการพูดอย่างไรก็ไม่ใช่การแผ่นะครับ การแผ่ การแผ่โดยกลไกหรือโดยหัวใจก็คือการที่ ส่ง กำลังของบุญออกไป ส่งพลังงานของบุญออกไป ส่งเอากระแสของบุญออกไป แต่ทีเนี้ยแผ่ไปตรงไหน แผ่ใน วัตถุประสงค์อะไร ก็ แบ่งแยกหรือ แล้วแต่ ว่าแต่ละคนจะทำอย่างไร แต่โดยรวมเนี่ยนะครับ การแผ่เนี่ยไม่ใช่ว่า ดิฉันขอแผ่บุญ อันนั้นคือเป็นภาษานะครับ แต่จริงๆแล้วการแผ่คือการที่เราส่งกำลังบุญ หรือส่งความรู้สึกเนี้ย ด้วยความรู้สึก แผ่เมตตาก็คือ เรา ส่งความเมตตา ออกไป ให้ผู้อื่น ให้สรรพสัตว์ ให้ เจ้ากรรมนายเวร ให้เทวดา ให้ คนรอบข้าง แผ่ความรู้สึกหรือแผ่ความเมตตาคืออะไร ก็คือ เราก็ ส่งด้วยความรู้สึกเนี่ยนะครับ ไม่ใช่พูด ไม่ใช่คำพูดนะครับ ส่งด้วยความรู้สึกคือ กำหนดความรู้สึก ความเมตตา ความปรารถนาดีของเราเนี่ยนะครับ เขา ความที่เรา อยากจะให้เขามีความสุขเนี่ยนะครับ เรามีความสุขอย่างไรเราก็ ส่งความรู้สึกคือเหมือนที่เรารักคนคนหนึ่งนะครับ เราก็ อยากส่งความรักให้เขาโดยที่ไม่ต้องพูดนะครับ คือรู้สึกรักเขา ก็ส่งความรู้สึกรักนี้ให้กับ คนที่เรารักโดยที่ไม่ต้องพูด เรานั่งข้างๆเราก็ รักเขาจังเลย เราก็ส่งความรู้สึกเนี่ย แสดงความรู้สึกนี้ในใจของเรา ออกไปชุ่มเย็น การแผ่ความเมตตาก็เป็นเช่นนั้น ทีนี้แผ่การแผ่บุญก็เป็นเช่นเดียวกันครับ มันไม่ได้สำคัญที่เราพูดครับ เพราะว่า ขั้นตอนหรือหัวใจของการแผ่เนี่ยนะครับ มันอยู่ที่ ตรงนี้กับตรงนี้ คืออยู่ที่กำลังของ ความคิด กำลังของจิตกำลังของใจเรานะครับกำลังของจิตคือ เรานึกอย่างไรนึกถึงสิ่งใด ส่งไปให้สิ่งนั้น เรานึกถึงสิ่งใดสิ่งนั้นก็ปรากฏขึ้นมาในใจเรานี่คือกำลังของจิตเหมือนที่ครูบาอาจารย์มักจะบอกว่า เรานึกถึง จิตของเราเนี่ยมีความรวดเร็วสูงมากเพราะว่า เรานึกถึง เพื่อนหน้าตาของเพื่อนที่อยู่ประเทศอเมริกา เราแค่นึกถึงเราก็ไปถึงที่เพื่อนคนนั้นแล้ว ทั้งๆที่เขาอยู่ไกล หลายพันไมล์หลายพันกิโล ทั้งๆที่ถ้านั่งเครื่องบินไปตอนนี้ อาจจะยังไม่ถึงเครื่องเลยเรายังนั่งแท็กซี่ไปสนามบินอยู่เลยนี่คือกำลังของจิตดังนั้นการแผ่บุญคือการใช้ คุณสมบัติพิเศษของจิตเนี่ย ในการส่งออกไปเหมือนที่ผมมักจะบอกนะครับการแผ่บุญให้จินตนาการถึงการที่เรา โยนหินลงไปในน้ำแล้ว วงของน้ำมันแผ่กว้างออกไป ลองหลับตาแล้วนึกนะครับ วงของน้ำมันแผ่กว้างออกไป ทีนี้ถ้าเราจะแผ่บุญให้กับใครสักคนหนึ่งเราก็ นึกให้วงของน้ำหรือนึกถึงพลังของ น้ำ รัศมีของแสงส่งไปถึงเขา หรือนึกเป็นภาพพระคลุมไปที่ตัวเขา ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดเป็นเรื่องของจิต และเรื่องของใจจิตคือ มีความตั้งมั่นว่า จะให้มันเป็นอย่างไร ส่งกำลังไปแบบไหนกำลังของใจคือความมั่นคงมั่นใจว่าเออเรา มีความ ปรารถนาอย่างไร มีความ รู้สึกอย่างไรที่จะส่งไป มีความตั้งใจอย่างไร เหมือนหลวงตาบอกว่าเออก็ นะโมพุทธายะ หลวงตาก็อธิบายแบบแก่นง่ายๆอธิบายแบบเรียบง่ายว่าก็ก็สวดมนต์ไงสวดมนต์บางคนในเรื่องนี้จึงเป็นคำอธิบายว่าสวดมนต์ไม่ใช่สวดมนต์เฉยๆนะครับถ้าเราจะให้บุญเราแผ่กว้างใจเราต้องกำหนดให้มันกว้างออกไปเหมือนเช่นเดียวกันดังนั้น เราเวลาเราพูดถึง เราจะแผ่ตรงนั้นแผ่ตรงนี้เหมือนที่หลวงตาบอกนะครับไปไหนก็ให้แผ่ ทีนี้ถ้าไปไหนแล้วให้แผ่ เรามัวแต่พูด อ่าแผ่ไปตรงนี้นะครับคนก็จะคิดว่าเราสติไม่ค่อยดี ดังนั้น ใจเนี่ยความคิดเราสำคัญที่สุดเรากำหนดในใจไปเลยเราเห็น เอ่อ มีคนเกิดอุบัติเหตุคนล้มตาย อยู่ในทีวีเห็นเนี่ยสัตว์ เสียชีวิตจากเพลิงไหม้กำหนดใจไปเลยไปจตุจักรเราไม่ต้องเดินทางไปจตุจักรหรอก เรา ไม่ต้องเคยเห็นก็ได้เห็นแต่ภาพ ใน ข่าวก็ได้ หรือเรา อยากจะ ส่งความปรารถนาดีให้เพื่อนใครสักคนหนึ่งเราไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหน เราจะส่งยังไงอ่ะแต่เรานึกถึงหน้าเขาได้ เราก็ ส่งความรู้สึกนี้ไปผ่านที่เรานึกถึงหน้าเขาดังนั้นจะเห็นใช่ไหมครับว่ามันไม่ใช่คำพูดมันคือนี่นี่คือกำลังของเนี่ยจิตและกำลังของใจนะครับ ดังนั้นแบบ ไปไหนก็แผ่ก็นี่ครับเรานึกไปเลยทีนี้เวลาเราแผ่มันก็จะมีเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกทุกคนคืออย่าแบบ อ้าวอยากจะแผ่ให้สรรพสัตว์ที่ตายใช่ไหม เคล็ดลับส่วนตัวนะครับอย่าไปนึกแผ่เอาบุญของตัวเองเพียวๆครับ เราต้อง ขอต้นของกำลังบุญ มีบุญของผู้ที่เป็นประธานที่มีบารมีมากนึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงครูบาอาจารย์นึกถึงหลวงปู่นึกถึงหลวงตา ให้เป็นต้นกำลังบุญ นึกถึงแล้วยังไงอ่ะก็ สมมุติว่าเราพูดถึงสรรพสัตว์ที่เสียชีวิตที่จตุจักรล่าสุดใช่ไหมครับ เราก็นึกถึงเป็นภาพ ตลาดจตุจักรที่อยู่ใกล้ๆกับ ตึกมิกซ์อ่ะหลายหลายคนอาจจะเคยไปเนาะนึกถึงภาพตรงนั้นกำหนดภาพเป็นพระพุทธเจ้าอยู่ตรงนั้นแล้วก็แผ่วงกว้างๆรัศมีของบุญที่มีบุญของเรารวมอยู่ไป เห็นไหมผมมานึกถึงเห็นละ คุณลองนึกแล้วก็ใช้อย่างนั้นก็ได้หรือใช้เป็นภาพหลวงปู่ดูอยู่ตรงนั้นแล้วก็แผ่บุญตรงนั้นก็ได้ อย่าใช้ของตัวเอง เพราะว่าผมเคยแล้วไปที่ไหนก็แผ่แล้วก็แบบไม่เคยนึกถึงบุญของใครมาเป็นประธาน เลยก็ ฝันร้ายเจอนู่นเจอนี่เจอปัญหาเจอสิ่งประหลาดประหลาดดังนั้นก็ เรื่องนี้ก็อยากให้เอาไปลอง คิดและลองไปปฏิบัติกันนะครับดังนั้นเรื่องนี้โดยสรุปนะครับ การแผ่ ไม่ใช่พูดอย่างไรแต่คือคุณคิดอย่างไรและใจคุณ ให้มากแค่ไหนนั่นเองนะครับ บ๊ายบาย